คฤหาสน์ที่ไทย ดิวอริสรา สามีซื้อทั้งชั้นต้อนรับน้องไซลาส คนแห่ชื่นชมวิธีเลี้ยงลูก เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนไปเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว สำหรับสาวสวยอย่างคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์ ที่ได้ให้กำเนิดลูกชายน้องไซลาส เอสตราลี และงานนี้ก็ได้เพิ่งออกงานครั้งแรกในรอบปีเลยละค่ะ พร้อมกับได้เผยชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังเป็นคุณแม่ โดยคุณดิวก็ได้เผยเอาไว้ว่า มันก็ happy ไปอีกแบบนึง ความเป็นจริงเนี่ยก็คือดิวไม่คิดว่าการจะมีลูกเนี่ยแล้วจะทำให้อิ่มแล้วก็ happy ขนาดนี้ อยากอยู่บ้านคิดถึงลูกอะไรแบบนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็จริงๆไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะนิดนึง แต่ว่าหลังๆเนี่ยเราได้รู้สึกว่าเหนื่อย เราก็จะอยากอยู่กับเขาไง มันก็เลยทำให้เราเนี่ย happy สิ่งที่คิดเอาไว้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในหลายๆเรื่องเลยนะ อย่างเช่นอ่างอาบน้ำมันก็สูงเกินไป สุดท้ายก็ต้องกลับมา original ค่ะ นั่งอาบที่พื้นเหมือนเดิมเลย คือหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดว่าโอเคมันได้ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ set up ห้องอย่างสวยหรูเลยนะ สุดท้ายก็นั่งอาบเหมือนสมัยก่อนเลยจ้า แบบนั้นเลย แล้วส่วนใหญ่ของเนี่ยก็จะได้จากที่มีคนให้เยอะแยะเลย แต่พอเอามาอาบจริงๆเนี่ยเราก็กลัวลูกจะตกนะ คือมันก็ไม่ใช่ step ที่เราคิดเอาไว้ขนาดนั้น สรุปก็คือโทรบอกเลยค่ะว่าซื้ออ่างมาสองอันนะ เก้าอี้นั่งซักผ้าสองตัว จบแค่นั้นเลย แล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าจะต้องตื่นเช้าด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายมันก็จะ auto นะ ตื่นเองเลย โดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลย ส่วนของดิวเนี่ยไม่ค่อยเหนื่อยมากเอาจริงๆ เพราะว่าคุณเซฟเนี่ยเขาก็จะช่วยเลี้ยงซะส่วนใหญ่ โดยคุณดิวก็ได้เผยถึงวิธี plan ด้วย ที่จะเลี้ยงลูกให้ถ่อมตนเคารพผู้ใหญ่ โดยพูดว่าจะให้ลูกนั้นเนี่ยไหว้พี่เลี้ยงเช้าเย็นเลย ทำเอาแฟนๆชื่นชมวิธีคิดของคุณแม่ป้ายแดงอย่างสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ